ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการของเราครับ ที่ท่านได้ฟังจบไปเมื่อสักครู่นะครับคือท่าน รอง ประธานสภานะครับ เราต้องมีกติกา มุกตัวไหนได้ไหม มุกตัวนี้แหละมุกตัวนี้ช่วยยกข้าวออกหมู นะครับท่านเลือกได้สองอย่างนะครับหยิบไปเลยนะครับเหมือนกันหยิบไปเลยครับ หยิบไปเลยครับ เอาระยะห่างเขาด้วยนะครับ เหมือนกันนะครับอาหารทุกอย่างอย่างเดียวกันหมดนะครับแอลกอฮอล์ไปต่อเลยครับ ยี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเรียงครับ
ยังยังยัง
นะครับทาง ท่านสจชนะหัวน้ำสีนะครับทางผู้ใหญ่สมนึกวานจันทร์หรือผู้ใหญ่โต้งนะครับแล้วก็โต้
ไปยืนตรงนี้ค่ะไปยืนตรงนี้
วันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ สองอย่างนะครับหยิบไปเลยนะครับเหมือนกันหยิบไปเลยครับ ไม่ไม่เป็นไร
ร่วมกันวันนี้ มาลงในพื้นที่นะครับประชาชนซึ่งได้รับความเดือดร้อนจริงๆ นะครับที่หมู่บ้าน
นะครับตึกด้านใน
เอื้ออาทรหนึ่ง
นะครับ
นะครับแพรกษาจังหวัดสมุทรปราการคืออันนี้เรามาทำให้เห็นชัดเจน
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับหรือ ทำ แล้วนะครับก็สามารถไปบอกต่อกันได้นะครับเดี๋ยวมาทางร่มแดงก่อนนะครับที่มาไปลงทะเบียนเลยนะครับเห็นร่มสีแดงนะครับ
ว่าเราไม่ได้ทำกันแบบผักชีโรยหน้า นะครับพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งได้รับความเดือดร้อนที่แท้จริงแล้วก็ใน บ้านเอื้ออาทรหนึ่งเนี่ยตอนนี้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า เนี่ยทั้งหมดสามสิบกว่ารายสามสิบสามรายแล้วก็ที่ โดนกักตัวก็ทั้งหมดสามสิบสามห้องแล้วโดยเฉพาะ สหายสายบุญนะครับทีมงานพร้อมข้าวแกงละเวิร์กวันนี้คือจัด จัดไว้ทั้งหมดห้าร้อยกล่องห้าร้อยชุด แล้วก็ตอนนี้คือจัดให้ทางผู้ติดเชื้อที่อยู่ตามห้องเนี่ยทั้งหมดสามสิบสามห้อง ด้วยกันก็คือครบ กันทุกครัวเรือนนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนประชาชน นะครับชาวจังหวัดสมุทรปราการก็คือนายชนะหงวนงามศรี ทำหน้าที่ก็คือเป็นรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทำหน้าที่เป็นตัวแทน ให้แก่ประชาชนนะครับ
นะครับวันนี้นะครับ
แล้วก็ต้องกราบเรียนถึงทางท่านนายก
ขอบคุณนะครับ การนำทีมโดยท่านสจชนะหวนงามศรีนะครับท่าน
นันทิดาแก้วบัวสายด้วยว่าคือทางทีมงานสายสายบุญ
รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดส
นะครับที่ ทำร่วมกันกับทางร้านข้าวแกงละเวิงอันนี้ก็คือเป็นถุงเจ้าของเดียวกันและถุงยังชีพเนี่ยทั้งหมด
เจ้าของเดียวกัน
หนึ่งพัน ถุงเนี่ยคือผมก็ได้รับมอบหมายอันนี้เราไปมอบให้แก่ ผู้ป่วยนะครับที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยตามห้องตามบ้านต่างๆ
สหายสายบุญนะคะได้เป็นสปอนเซอร์หลักนะคะในการทำกิจกรรมให้กับ สังคมนะคะในภายใต้สโลแกนคำว่าให้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะเราทำกิจกรรมตรงนี้มานะคะวันนี้เป็นอาทิตย์ที่ สัปดาห์ที่สี่แล้วนะคะมองว่า มีเกิดไอเดียในการทำรถพุ่มพวง ให้สมาชิกที่ได้รับผลกระทบจาก สถานการณ์โควิดนะคะมาเลือกอาหารไปปรุงที่บ้านนะคะโดยหนึ่งท่านนะคะเราจะให้ผักสามอย่างแล้วก็จะให้ของสดสองอย่างนะคะอันนี้คือกิจกรรมของในส่วนของรถพ่วงเราทำเป็นสัปดาห์ที่สองนะคะส่วนของถุงยางชีพเราลงพื้นที่ไปแล้วก็คือ หนึ่งพัน ถุงนะคะอันนี้เราแจกครบหมดแล้วนะคะ เอ่อจากสถานการณ์ที่ได้ติดต่อกับทางท่านสจชนะหงวนงามศรีนะคะเราได้ทราบว่าสถานการณ์ในจังหวัดสมุทรปราการไม่ได้ดีขึ้นเลยมีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเรามองว่าเราน่าจะทำ อีกใช่ไหมคะทางคุณเต้ยแล้วก็คุณแต๋วนะคะคุยกันแล้วว่าเรายังไม่ได้จบภารกิจเรากำลังจะทำต่อกันนะคะแต่ น่าจะเช็คก่อนนะคะว่าอาทิตย์หน้าเราเราจะไปลงที่ไหนนะคะเราก็จะแจ้งให้ทราบ ค่ะ
ถามว่าคนเนี่ยได้ไข่ได้ผักได้อะไร มีความสุข แล้วถามว่าที่เขาแย่งกันเขาก็คงจะลำบากจริงๆอะค่ะลำบากจริงๆคนที่อยู่ในนี้ก็มีคนลำบากเยอะแต่เราไม่สามารถจะรู้อะ ที่เขาอยากได้ของพวกนี้มันเล็กๆน้อยๆแต่มันภูมิใจขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ